อันนี้เราได้ทำการตรวจเช็คไปแล้วนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้น่าจะช็อต ไม่ตัด เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนตัวเพรสเชอร์สวิตช์ดูนะครับว่า น่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ เพราะได้ลองแล้วมันก็ ปั๊มก็ทำงานตลอดเปิดปิดน้ำ ก็ยังทำงานอยู่ ปิดน้ำก็ยังทำงานอยู่ ถอดด้วย สายสีแดงครับตัด ก็สีเทา มี2เส้นนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยครับผม โอเค ตัวนี้ เป็นปั๊มถังกลม300 วัตต์ครับผม300 วัตต์ จะมีค่าบอกที่ฝา ตัวสีดำนะครับผมตัวนี้ จะมีค่าบอก ตัวนี้นะฮะ ออฟ 2.8 ออนที่ 2.2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้กับปั๊ม 300 วัตต์นะฮะ เรามาใส่กันเลยครับ ก่อนใส่นะครับ ต้องดูให้ดี อย่าลืมใส่ โอลิง อย่าลืมครับโอลิงใส่เข้าไป ถ้าเกิดลืมเดี๋ยวน้ำจะรั่ว โอเคครับใส่เลยครับ ใส่ไปเลย หมุนให้แน่นครับเอามือ บิดให้แน่นนะครับ ให้ตึงๆมือครับผม โอเค ลืมท่อเก่า ร้อยท่อเก่าไปด้วยครับเพราะของใหม่ เขาไม่มีมา ของใหม่มีให้มาครับ ของเก่าใส่เข้าไป ใส่สายให้เหมือนเดิมเทาเข้าเทาสีเทานะครับผม ครับ อันนี้ลองเทสดูก่อน สีแดง สีแดงเข้าสีแดงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้ำดูครับ เปิดน้ำเข้าถังเลยครับ เสียบปลั๊กไฟเลยครับ ผม มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ น้ำออกแล้ว แล้วก็ปิดวาล์วทางออกครับ รู้ว่าปั๊มจะ ตัดนะครับ น้ำเริ่มเต็ม โอเค ปั๊มหยุดทำงานแล้วนะครับ แสดงว่าใช้ได้เป็นที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันอาจจะช็อต ลองใหม่อีกทีครับผม รอน้ำ ปิด โอเคครับ ทำงานปกติแล้วครับ ปั๊มทำงานปกตินะครับ เราก็ลองมาเช็คดูว่ามีรอยรั่วรอยน้ำหยดตรงไหนเปล่า แถวนี้มีน้ำหยดไหม ถ้าเกิดมีน้ำหยดก็เปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยครับ ปั๊มจะได้ทำงานปกติ โอเคใช้ได้แล้วครับผม แล้วก็มา เก็บสายให้เรียบร้อย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม